วันนี้พบกันในบรรยากาศแปลกๆหน่อยนะครับพอดีไอมาติดตั้งงานที่เชียงใหม่ แล้วก็ตอนนี้ชาร์จรถไฟฟ้าระหว่างรอนะครับ อยากจะมารีวิวไฟ LUXCEO P สี่สิบ ตัวนี้ให้เพื่อนๆเหลือเกินสำหรับคนที่ชอบถ่ายวิดีโอข้างนอก แล้วต้องการเติมแสงให้มันมีความสวยงามแบบเนี้ยเนี่ยถ้าไม่มีไฟ ถ้ามีไฟ เออ ไฟตัวนี้มันดีมากแล้วก็ไอชอบมาก อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ สวัสดีครับ ผมไอจาก Aiman Studio ไฟ LED เนี่ยก็จะมีหลายไซส์หลายขนาด แต่ถ้าเราต้องการออกไปถ่ายวิดีโอข้างนอก เราก็อยากที่จะพกอุปกรณ์ที่พกง่าย น้ำหนักเบา แล้วก็ใช้ง่ายถูกต้องไหมครับ เราคงไม่อยากจะพกไฟขนาดใหญ่พะรุงพะรัง แล้วก็เชื่อมต่อไฟต่อแบตเตอรี่ยุ่งยากอีก ไฟเล็ก ๆ แบบนี้เนี่ยจึงเป็นอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ในการที่เอาไปเติมแสง ไม่ว่าจะถ่ายกลางวันหรือถ่ายกลางคืนเนี่ยมีไฟเติมเข้าไปยังไงก็ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปได้สวยขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับ ซึ่งถ้าพูดถึงไฟที่ผ่านมาที่ไอเคยรู้จักแล้วเคยใช้มาเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ได้เจอแล้วก็ชอบถูกใจเท่าไฟรุ่นนี้มาก่อน อันนี้พูดจริงๆนะ เพราะมันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นไฟที่ใช้งานค่อนข้างง่าย แล้วก็มีความตอบโจทย์หลาย ๆ อย่าง เป็นไฟที่กดเปิดง่ายมาก ก็คือปุ่มของเขาอยู่ด้านบนสามารถกดสวิตช์แบบเนี้ย แล้วก็หมุน dimmer ด้านหน้าเนี่ยครับจนสุดอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ สามารถปรับความสว่าง แล้วก็ปรับอุณหภูมิแสงได้ เป็นไฟแบบ Bi-color กำลังไฟ สี่สิบ วัตต์ครับ ให้ความสว่างที่ค่อนข้างสว่างมาก สี่สิบ วัตต์นะ ดูเหมือนตัวเลขจะน้อย แต่ในการใช้งานจริงเนี่ย คือโคตรสว่างเลยครับทุกคน เนี่ยโคตรสว่างเลย เห็นปะ ให้ซีนทั้งซีนที่กว้างขนาดเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลง เห็นภาพปะไม่ต้องพูดถึงที่เราจะถ่ายครึ่งตัวหรือ full shot แค่คนคนเดียวเนี่ยหรือ สองสาม คนเนี่ยยังไงก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับต่อให้จะใส่ตัวกรองแสงซิลิโคนแบบนี้เนี่ยที่ให้แสงที่นุ่มลง แต่ก็ยังคงความสว่างได้อยู่ ปุ่มเนี่ยเปิดง่าย แล้วก็มี dimmer ด้านหลังอีก สอง อันสำหรับปรับความสว่าง แล้วก็ปรับอุณหภูมิแสงแยกจากกัน มีหน้าจอบอกชัดเจนนะครับว่าความสว่างอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ temperature หรืออุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ค่าเคลวินเท่าไหร่ ด้านบนก็จะมีตัวบอกแบตเตอรี่ด้วยเป็นสี่ก้อนนะครับให้เรารู้ว่าแบตเนี่ยใกล้หมดหรือยัง ไฟตัวนี้สามารถเล่นเอฟเฟกต์ได้นะ แต่นั่นไม่ใช่สาระสำคัญนะครับ ส่วนตัวของไอแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจเอฟเฟกต์เลย แต่สำหรับคนที่ถ่ายหนังสั้นหรือถ่าย เอ็ม วี เนี่ยเราอาจจะได้ใช้เอฟเฟกต์อยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คน ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็เคลมว่าใช้ได้นานถึง สอง ชั่วโมง ในขณะที่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่ได้เปิดใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับ เปิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แบบสว่างมากๆแล้วนะ เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยอาจจะจ้าโอเวอร์ เดี๋ยวไอเปลี่ยนตัวนี้ เป็นซิลิโคนก่อน เดี๋ยวปรับให้ดูเลยนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ อุณหภูมิแสงสักประมาณ ห้าพันหกร้อย เคลวิน อ่ะ เอาไฟเข้า เอาไฟออก เป็นไง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วถ้าเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ถ้าเราต้องการถ่ายในซีนที่กว้างกว่านี้ล่ะ ยังไงมันก็ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ เปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้นานขึ้น สอง เท่า ใช้ได้นานถึง สี่ ชั่วโมงอ่ะ คิดดู เราแค่พกไฟตัวเนี้ยตัวเดียวออกไปข้างนอกเนี่ยก็สามารถเติมแสงถ่ายวิดีโอคอนเทนต์อะไรทั่วไปเนี่ยถ่ายได้อยู่แล้ว ใช้ได้ตอบโจทย์นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของความเป็นไฟเนี่ยก็คือให้สีขาวที่ตรงหรือเปล่า ซึ่งไฟตัวนี้นะครับให้แสงสีขาวที่ค่อนข้างตรง เราไม่ต้องกังวลเรื่อง white balance เลย เวลาไปใช้งานไม่ว่าจะใน indoor หรือ outdoor หยิบไฟตัวนี้ขึ้นมาเปิด ห้าพันหกร้อย เคลวินเนี่ยแสงสีขาวของเขาคือขาวตรง ไม่เพี้ยนเขียวเพี้ยนแดงเพี้ยนฟ้าเพี้ยนส้มไม่ขาวตรงอันนี้สำคัญมาก เราสามารถดูได้ด้วยตาก็รู้แล้ว แต่ค่ามาตรฐาน ซี อาร์ ไอ เนี่ยการันตีว่าสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงในระดับมาตรฐานของค่าสีขาวที่ตรงแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวของไอเนี่ยไม่ต้องไปดูตัวเลขอะไรพวกนั้นหรอก เราเปิดแล้วอัดเข้ากำแพงสีขาวแล้วก็ดูว่าขาวตรงไหม แค่นั้นก็รู้เรื่องแล้ว ซึ่งไฟแบรนด์ดังๆบางแบรนด์เนี่ยนะครับที่มีราคาสูงบางรุ่นเนี่ยสีขาวยังไม่ตรงเลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยไอการันตีให้ว่าขาวตรงนะครับ ไม่ต้องกังวล ในการใช้งานเนี่ยก็ใช้ได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าเราจะถือชูขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ความสว่างอย่างเงี้ยนะครับ จะถือชูขึ้นมาอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็ปรับความสว่างเอาเนี่ย <laughs> มือเดียวนะครับ หรือเราจะไปต่อกับขาตั้งกล้องหรือขาตั้งไฟเนี่ย mini tripod อย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็ยืดมาอย่างเงี้ย อ่ะ อย่างงี้นะครับ อันนี้เปิดเบาๆนะ ถืออย่างเงี้ย ในการส่องในการถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันซึ่งไอแนะนำเป็น trick นะครับ เวลาที่เราถือไฟส่องเนี่ย อย่าถือในระดับเดียวกับหน้านะ มันจะได้แสงที่ดูไม่ธรรมชาติ เงามันจะแปลกๆ ให้เราเนี่ยยกไฟสูงขึ้นมาเหนือศีรษะนิดนึงนะครับ จะได้มุมของแสงที่ดี แสงจะสวยดูเป็นธรรมชาติ เออ มันจะดูโอเคหน่อยนะครับ แล้วก็เปิดอุณหภูมิประมาณ ห้าพันหกร้อย เคลวินมาตรฐาน ถ้าเราต้องการนวลๆก็ปรับลงมาได้ การใช้งานก็ง่ายแค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ สำหรับการชาร์จไฟของเขาเนี่ยจะมีพอร์ต Type C รองรับ Fast Charge นะครับ เป็นพอร์ตแบบ พี ดี นะครับ Power Delivery Super Fast Charge อะสามารถใช้สายแบบ Fast Charge เสียบเข้ามาสูงสุดถึง สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จไวมาก แป๊บเดียวก็เต็มนะครับ แล้วใช้ได้นานถึง สอง ชั่วโมง อันนี้คือล้ำนะครับ เป็นไฟ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผลิตมาให้ใช้แบบตอบโจทย์มากกับปีนี้ ถ้าเราจะใช้ในสตูดิโอเนี่ยก็ประยุกต์ใช้ได้นะ โดยเอาสาย Type C ที่แถมมาให้ในชุดของเขาเนี่ยแหละ สายยาวมาก สามารถตั้งไฟบนขาตั้งสูงๆนะครับ ต่อกับอะแดปเตอร์มือถือเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ได้ หรือจะเสียบใช้กับ power bank ก็ได้ ใช้ได้ยืดหยุ่นมาก แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็เสียบ power bank ใช้ได้นานๆทั้งวันนะครับ power bank หมดก็อยู่ได้ในตัวของมันเองอีก สองถึงสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซิลิโคนของเขาเนี่ยถ้าถอดออกมานะครับ ตัวเนี้ยสามารถพับได้ ถ้าใครจะเน้นใช้แสงนุ่มไม่เอาแสงแข็งก็ไม่ต้องพกตัวนี้ไปนะครับ ไว้ที่บ้าน แล้วเอาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยพับอย่างนี้ใส่กระเป๋ากางเกงได้เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ถอดออกมา ขนาดก็จะเหลือเพียงเท่านี้ ใส่ได้ป่ะอย่างเงี้ย <laughs> มันมันจะตุงๆนิดนึงนะเออมันจะมันจะไม่ค่อยดีนะครับพกกระเป๋าสักใบหนึ่งนะครับถ้ามาดูที่ body material ของเขาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นไง สวยไหมดีไซน์สวยอะ texture มันมีหลายแบบ ไม่ไม่ช่ำชองในการวิจารณ์ body เหมือนกันนะอืมตรงนี้มันก็จะเป็นเงาเงาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับลืมบอกไปของยี่ห้อ LUXCEO ตัวนี้ก็ผลิตไฟตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆก็มีนะครับแต่ไอไม่ได้เอามาขายก่อนหน้านี้ที่ใช้บ่อยมากๆของ LUXCEO ก็คือรุ่น พี ศูนย์ สาม เป็นไฟไอ้นั่นอะทีมที่อยู่ในสตูอะ พี ศูนย์ สาม อะนึกออกใช่ปะ อันนั้นอยู่กับพี่มา สามสี่ ปีแล้วนะเว้ยแล้วไม่เสื่อมเลยแล้วในระหว่างที่ไฟ พี ศูนย์ สาม ของ LUXCEO อยู่อะไฟตัวอื่นพังไปกี่ตัวละ <laughs> พี ศูนย์ สาม ไม่พังใช่ปะ มันอยู่ก่อนทีมมาแบบนานมากเลยนะเว้ยเพิ่งเพิ่งมาคิดเหมือนกันว่าโคตรถึกอ่ะอันนี้ก็เป็นแบรนด์เดียวกันกับตัวนั้นที่พี่ใช้บ่อยมากเป็นไฟ อาร์ จี บี สว่างมากแล้วบางทีเราเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค้างทั้งวันอ่ะปกติไฟเล็กๆมันมันไม่ค่อยดีถ้าเปิดแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค้างใช่ปะ แอล อี ดี ตัวนั้นอ่ะโอเคเลยอันนี้ชื่อรุ่นว่า พี สี่สิบ ดับเบิลยู นะครับจากแบรนด์ LUXCEO ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทถ้าใครเนี่ยเป็นสายคอนเทนต์ชอบไปถ่ายข้างนอกนะครับแล้วไม่อยากยุ่งยากพกแค่สองตัวนี้นะครับเสียบ ปุ๊บกดสวิตช์ แล้วก็หมุนไฟก็เปิดแล้วนะครับนี่ เห็นไหมใช้ง่ายมาก ปรับความสว่าง ถ้าถ้าถ้าใส่กับตัว reflector ถ้าใช้ตัวแปลงแสงแบบนี้เรียกว่า reflector นะ มันจะให้แสงที่แข็ง แสงแข็งกับแสงนุ่มมีประโยชน์ต่างกันไม่ใช่ว่าแสงแข็งไม่ดีนะแสงแข็งเนี่ยใช้เป็น rim light ก็ได้เนี่ยยิงแสงย้อนมาเป็น rim light ตั้งด้านหลังนะครับสี่สิบวัตต์ก็เหลือๆบอกให้ใช้สี่สิบวัตต์ตัวเนี้ยเป็น rim light เนี่ยเปิดไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะส่องเข้าหน้าคนถ่ายทั่วๆไปเนี่ยถ่ายคอนเทนต์เนี่ยก็แนะนำให้ต่อตัวซิลิโคนมันก็จะนุ่มลงหน่อยนะแต่มันเทียบไม่ได้กับ softbox ขนาดใหญ่นะครับแน่นอนว่าหน้าไฟแค่เนี่ยมันก็ยังคงเป็นแสงแข็งอยู่แต่ว่ามันลดการเกิดเงาเพื่อนๆดูที่พื้นก็ได้เห็นปะ เห็นเห็นเงามือของผมปะ เนี่ยเงามือของผมจากซิลิโคนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น reflector เห็นเงามือผมไหม เนี่ยอันเนี้ยคือแสงแข็งมันจะให้รูปร่างของเงาที่เห็นได้ชัดนะครับต่อให้ผมจะเปิดแสงเบาลงมาถ้าผมเปลี่ยนเป็นตัวซิลิโคนต่อให้เราเปิดไฟเร่งขึ้นมาเนี่ยเงามันก็จะอ่อนกว่าอันนี้เป็นเรื่องของความฟุ้งความนุ่มความคมแข็งของแสงมันจะมีผลจากการใช้ตัวแปลงแสงนะครับซิลิโคนหรือว่าตัว reflector ตัวนี้นะครับใช้ต่างกันบางทีถ่ายรูป art art เราก็ใช้แสงแข็งได้นะ high contrast มีเงาที่ชัดเจนมันก็ใช้ถ่ายรูปได้เหมือนกันในชุดนี้ไม่มีขาตั้งกล้องตัวนี้นะอันนี้เอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆว่าสามารถใช้ร่วมกันได้เจ้าขาตั้งตัวไหนก็มาต่อได้หมดนะครับเพราะว่าด้านใต้ของเขาจะมีรูสกรูหนึ่งส่วนสี่ขาตั้งไฟที่เป็นสกรูหนึ่งส่วนสี่ก็ใช้ได้เดี๋ยววันนี้ทีมบูวันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันหลายๆที่ใช้ไฟตัวนี้แหละแล้วก็เอามาให้ดูกัน เฮ้ย มันมืดว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนโอเคปะสว่างไปไหม
โอเค
อ่ะเอาเลยครับ คอนเทนต์อะไรอ่ะ
ถ่ายรูปไงกับ วาย ทู เค ครับ
สำหรับใครที่สนใจไฟ LUXCEO รุ่น พี สี่สิบ ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน Aiman Studio นะครับ เปิดทุกวัน search map มาได้เลย นอกนี้ไอก็มีบริการจัดเซตสตูดิโอสำหรับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอและ live stream อย่าลืมกดติดตามไอเพื่ออัปเดต gadget และสาระดีๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ